อันเนี้ยง่ายที่สุดแล้วทำง่ายกว่านี้ก็ไม่มีแล้ว
สแกนเลยใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับ
เติม30,000เลยจะได้ไปลองที่
มัน ยังเติมไม่ได้เอาแค่15,000 ก่อน
เอา 30,000เลยเดี๋ยวก็โอนไปทีเดียวไง
กูไม่ โอนให้นะกูไม่โอนไม่รู้ว่าลองดู
เออดีว่ะไอ้เหี้ยไม่ต้องอะไรเลยดูดิอุ้ยไปเบสเว้ยไปเบส2 เมตร อ๋อเหรอเพื่อน
ครับเพื่อน
เออไอ คนดูบอกว่าไอกาชามันมีให้เติมแล้วใช่ปะ
เติมแล้วเติมแล้วเติมได้เลย เดี๋ยวกูบอกมึงเองก็ได้กูพอดูจากทรงแล้วถ้าให้มึงไปเติมเองเดี๋ยวโง่อีก ทำอะไรไม่เป็นอีก
มันอันแบบเก่าเหรอแบบเก่ากูเติมเป็น
แต่ก็เอามึงลองเติมอ่ะฮะมึงลองเติมมากูจะรออยู่กับมึงอ่ะ เติมอ่ะลองเติมดูอ่ะ
กูเติม2 ล้านได้ไหมนี่
มึงเติมให้ได้เนี่ยมึงเติมให้รอดก่อน50 บาทเดี๋ยวมึงจะเติมได้ไหมอ่ะ
มาให้กูถามเนี่ย
คนในเมืองเขาเติมได้อ่ะ
กูเติม2 ล้านได้ไหม
ได้ อ่ะมึงลองเข้า
หลักล้านนี่เอาเงินไปให้ได้ป่ะแล้วก็มันไม่อยากเติมมันเสียธุรการการเงินไง <laughs> พูดเหมือนนักธุรกิจแบบเหี้ย
ไม่ใช่เรา ตังค์ไม่ได้เข้าไอ้นี่แล้วไงมันเข้าเทเบก
คืออะไรวะเทเบ
อ่ะกูอยากรู้อ่ะกูอยากรู้ว่ามึงจะเติมได้ไหม
สอนเถอะถ้าอย่างมันคือมันเติมใหม่หรืออะไร
อ่ะมึงก็ลองเติมดูก่อนก็ลองดูก่อนอ่ะมึงก็ กดดิสเพย์อ่ะแล้วก็ลองดูกูจะรอดูเอาว่ามึงจะทำได้ไหมอ่ะ
ได้
เข้าหน้าเว็บอ่ะ
กูเติมแป๊บนึงนะ
เอาเติมอ่ะเติม15,000เนี่ยเอาให้รอดก่อนเนี่ยเอามึงเติมได้ไหมอ่ะกูอยากรู้อ่ะ
ได้
แต่มันต้องไปฟาร์มเองนะ
ฟาร์มเองคือยังไง
เติมแล้วก็ต้องเอาบัตรฟาร์มเข้าไปฟาร์มมึงก็ให้น้องๆมึงฟาร์มมาให้ก็ได้10 นาทีต่อใบ
กูจะไปฟาร์มเองเลยไม่เอาเดี๋ยวของไปหลุดอยู่กับคนอื่น
อ่ะโอเค เรื่องของไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้หรอกคนไหน
กดเข้าเว็บไปเลย
ด้วยเมืองใช่ปะ
พอตัวจริงมามึงก็เป็นได้แค่สำรอง
ใช่ อยู่ในเมืองก็ได้ มองไม่เห็นจอมึงหรอก login OTP ในเมือง เออ
792935 792935ก็เหมือนเดิมนี่เพื่อน
เอากดเติมเงินนะมันกดเติมเงิน ตรงนี้มันจะช้านิดนึงเพราะว่า ไปเชื่อมฝั่งนอกแล้ว
ฝั่งนอกคืออะไรวะ
ช้านิดนึง คือ เทเบก ตัวเติมเงินจะอยู่ในเทเบก
อ๋อ
มันจะช้านิดนึงเพราะว่ามันอยู่เดนนอกไง
แล้วเป็นหน้าเนี้ย
เพราะมันไม่ได้อยู่กับเราก็กดเติมเลยเลือกเติมเลย
เป็นหน้าเนี้ย
ก็เลือกเติมดิ
ดูดิกดยังไงอ่ะ หน้า
อ่ะใช้ความคิดมึงก็ได้ใช้ความคิดมึง
stream อ่ะ
ลองใช้ความคิดมึงดู อ่ะลองใช้ความคิดมึงดู ก็ต้อง login ไง login นั่นน่ะเห็นไหมนะ Google น่ะเออ login Google หรือเปล่าเพื่อน
อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
โอ้
นี่เหรอ ไหนอันบนเหลือล่าง
อันบนนั่นแหละเออแล้วก็เลือก login ของมึงเองก็ได้ไม่เป็นไร
เราทำไม่เป็นหรอก
อ่ะมึงยังมึงปิดไปไหนอ่ะ ไปเพื่อนกด login ดิ Google น่ะ
อืม
เออ
อะไรก็
กด login สิ
ของกูเหรอดำเนินการต่ออย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช้แค่ Gmail เดี๋ยวเขาจะสมัครให้ของมึงเอง อ่าเรียบร้อย กด create your account จบเสร็จ เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้ามึงทำได้คนในทั้งประเทศน่าจะไม่ยากแล้ว แต่ระบบนี้มันยากจริงเพื่อน
มึงไปทำให้มันยุ่งยากทำไมอ่ะเพื่อน
มันยากเหรออันนี้ก็ง่ายที่สุดแล้วนะเพราะมันต้องทำไง
เอาแบบนี้ล่ะ
อันไหนรอแป๊บนึง
อ๋อต้องรอใช่ไหม
กด continue ไปดิ
รหัสไม่หลุดหรอกครับอันนั้นมันเป็น
กด continue ไป รหัสไม่หลุดมันไอ้นี่ user
อันนั้น มันเป็น user ไอเมลไอตอบงานให้เห็นมันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวอะไรกับผมนะ มันเป็นเมลตอบงานแบบว่าไว้ตอบงานตอบอะไรแบบ ของข้อความงานอะสร้างมาอีเมลอะ
ไม่ใช่ password มันเป็น user เมื่อกี้เนี้ย กด continue ครับ ฮัลโหลมัวแต่แดกเหรอเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว เติมเงินเพื่อนมาหน้าเดิมแล้วเนี่ย
แล้วมันก็เลือกเอาจะเติมเท่าไหร่มันสูงสุดแค่15,000เพราะมันได้มากสุดเท่านั้น
โอ้ 15,000เองเหรอ
ใช่ เขาให้ได้แค่นี้
แล้วเติมหลักแสนไม่ได้เหรอ
ก็ต้องเติมหลายอันไง
อ๋อหลายรอบ
ใช่
15,000ให้กูเลือก15,000 point ใช่ปะลองเติมสัก 15,000
ใช่ครับ
มันเป็นหน้าเนี้ยเพื่อน ต้องทำไง
ไหนครับ มึงเอามึงลองช่วย ลองศึกษาด้วยตัวเองดีไหมว่าเออต่อไปเนี่ยกูจะกดตรงไหนอ่ะมึงลองคิดดูว่ามึงจะกดตรงไหน
อันนี้ 10,000 10,000กูไม่ได้เอาเนี่ยไอ้พวกเนี้ย กูเอา15,000น่ากดนี้ป่ะ
ก็มัน15,000อยู่ซ้ายมือไงแล้วก็กดไอ้
กดอันนี้ป่ะ
payment สีส้มอ่ะ
ก็นั่นแหละกูก็ถามไง
เออ
และอันเนี้ย
กดที่พร้อมเพย์พร้อมเพย์ครับ
อ๋อโอนพร้อมเพย์ได้เลย
ใช่แล้วก็ใส่อีเมลหรือว่าชื่อ user ก็ใส่มั่วก็ได้ใส่อะไรก็ได้
เมลมั่วเหรอ
ก็อยู่ที่มึงว่าอยากจะใส่อะไร แต่มันจะเกินมา5 บาทนะ
ต้องติ๊กป่ะ
ต้องติ๊กครับ
อ๋อเกินมา5 บาทด้วย
ใช่ครับ
ไม่อะไรหรอกลองดู
อันเนี้ยง่ายที่สุดแล้วทำง่ายกว่านี้ก็ไม่มีแล้ว
สแกนเลยใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับ
มันได้แค่15,000เองเหรอแล้วไอ้พวกเติมแบบเป็นแสนเนี่ยมันก็ต้องเติมหลายรอบถูกป่ะมันไม่มีแบบทีเดียวแล้วใช่ป่ะ
ถ้าเป็นของเราเองอ่ะมันได้เยอะกว่านั้นแต่ว่าตัวระบบของฝั่งเขาอะให้มาเท่านี้มันก็เลยทำอะไรไม่ได้
15,000
เกี่ยวกับเติมเงินอ่ะเราทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าเราใช้ฝั่งเขา
แล้ว 15,000 มันล็อกรหัสมันเซตดินให้เลยอะ ระบบไม่ทำการเดิมได้ขนาดนี้ชำระเงินในเวลาเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเพื่อน มันบอกว่าระบบไม่สามารถดำเนินการได้ในขณะนี้กรุณาเติมเงินหรือชำระ เงินในเวลาเที่ยงคืนถึง5 ทุ่มครึ่ง
พี่แหม่มกินข้าวกับอะไรครับ
อ่ะก็แสดงว่าเน่า
อร่อยไหมครับ
<laughs> ธนาคารเน่าต้องรอก่อนนะ มาช้าไปคุณมาช้าไป
แล้วของใช้กสิกรกูมีแต่กสิกรก็ไม่มีแอปอื่นนะ
ไม่มีไอ้นี่เลยเหรอ ธนาคารปิด
พร้อมเพย์อ่ะ
มีไทยพาณิชย์บ้างลองธนาคารไทยพาณิชย์ดูดิ
ไม่มีกูใช้ธนาคารเดียว รอก่อนนะรอก่อนนะเดี๋ยวกูถีบเดี๋ยวรอก่อนนะ
แป๊บนึงนะกูดูก่อนว่า กูสามารถสแกนให้มึงได้ไหม ไทยพาณิชย์มันปิดไปวะ ลองสแกนให้มึงก่อนว่ามึงนะได้ไหม กูสแกนได้เอาไหม
แป๊บนึงนะใครบอกก๊อปโจโง่อีกอันนี้เขาทำเป็นระบบกลางโง่อีกแล้ว อะไรนะเพื่อนสแกนให้กูก่อนเหรอให้กูโอนไปเหรอ
เออกูสามารถสแกนให้มึงได้แป๊บนึงนะกูเปิด
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
เซนดิก บริษัท CB พามเพย์ ได้ยัง
ได้ไม่มีอ่ะถ้าได้มันจะเป็นยังไงได้แล้วได้แล้ว
รอแป๊บนึง ได้มันก็จะได้ละเดี๋ยวกูส่ง
มันเขียนว่าคอมเมด คอมพิวตี้ ง่ายง่ายอยู่นี่
โอนมาให้กูด้วยนะไอ้สัตว์
ได้เพื่อนได้ได้กดไหน กดอันไหนอันนี้เหรอ
แป๊บนึง
กูจะเติม30,000นะเพื่อน
มันยังเติมไม่ได้มันก็เติม15,000ไปลองฟาร์มดูก่อน
เอาก็จะเติม30,000เลยจะได้ไปลองที่
มันยังเติมไม่ได้เอาแค่15,000ก่อน
เอาจะเอา30,000เลยเดี๋ยวก็โอนไปทีเดียวไง
กูไม่ โอนให้นะกูไม่โอนให้นะกูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย กูไม่เอาหรอกเติมเองแหละไอ้เหี้ย ควยแล้วเงินกว่าจะได้ควยเป็น45
โอ้เพื่อน
วันโอ้โหไอ้เหี้ยรอไปว่ะไอ้เหี้ยรอไส้ไหล กูไม่เติมให้หรอก กูไม่เติมให้หรอกไอ้เหี้ย
ควรจะได้เงินกี่วันนะ
45 วัน กูไม่เติมให้หรอกไอ้เหี้ย โอ
จะเอา30,000 บอกเพื่อนจะได้สแกนให้เหลี่ยมจัดไม่ธนาคารผมมีปัญหาจริงๆคนดูก็เห็น
้ ก็เดี๋ยวรอเอาก็เอาแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นไม่ได้
ไม่เพื่อนเติมให้ก่อนได้ไหม30,000 จริงๆทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา ก็เดี๋ยวมึงค่อยเติมเดี๋ยวมันได้แล้วมึงก็ลองฟาร์มก่อนนี่ไง เออ
โคตรหมอไอ้เหี้ยกูจะได้เติมทีเดียวไอ้เหี้ย
อะไรมึงก็ไปลองเติมมาฟร
มันธีนาคารมันปีคนดูก็เขาบอกอยากให้เติม30,000
ก็เดี๋ยวค่อยเติม
ดูดิไอ้เหี้ยดูดิ
กูไม่มีตังค์แล้วกูเหลือแต่ตังค์ในกสิกร ไม่
กดเลยนะเพื่อน
ก็รอเอาแค่ครึ่งชั่วโมงก็ลองกดซื้อไอ้นี่ดูซื้อแพ็คอะ
ร้านค้าเหรอ
ใช่
โอ้มาแล้ว แพ็คไหนดีสุดวะโอ้ยมีแพ็ค999มี 3มี 1,000มี 3,000มี 1,000 point
ลองเข้าไปดูแล้วก็ลองมันได้อะไรก็ลองไปทำดู แต่ว่ามันก็ต้องอย่างนี้แหละมันทำอะไรไม่ได้คนดูเพราะว่า มันก็ต้องเป็นอย่างนี้หมดถ้าใครเข้าร่วมเดี๋ยวอีกหลายๆเซิร์ฟก็เป็นเดี๋ยวอีกหลายๆเซิร์ฟก็เป็น
อะไรนะเพื่อน
เดี๋ยวอีกหลายๆเซิร์ฟก็เป็น
เงินกว่าจะเข้ากี่วันนะ
<laughs> ก็ไม่รู้อ่ะก็นานอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ย
แต่ก็ไม่เป็นไรตรงนั้น
กดเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว ผมใช้แค่ระบบเติมเงินของเขาครับ แต่หลายๆเซิร์ฟผมไม่รู้ว่าเขาใช้ แบบไหนทางเว็บหรือว่าอะไร แต่ระบบเขาดี
คนดูน่าจะเข้าใจอะมั้ง เพื่อน5,000นี่ซื้ออันไหนนี่อันนี้1,000อันนั้น2อันเนาะ
ได้
นี่1อัน อันนี้2อัน กดออกเลยนะเสร็จแล้วอะ ก็
ได้แล้ว
เข้าตัวเลยปะ
เข้าตัวเลยเข้าตัวเลย
เย็ด
ลองคำนวณดูว่ามันได้เท่าไหร่ หมายถึงเติมไปเท่าไหร่แล้วได้เท่าไหร่ลองคำนวณดูก็ได้
มีเว็บคำนวณปะ
ไม่มีไม่ได้ทำมา
น่าจะมีเว็บคำนวณให้ลูกค้าเนาะ เฟี้ยวจัดเพื่อนเขาดูบอกว่าเว็บเติมมึงเฟี้ยวจัดเลย
<laughs> ไม่ใช่ของเราหรอกไอ้เหี้ยของคนอื่น เราแค่เว็บแต่ว่าเราใช้ระบบเติมเงินเขา ไอ้มึงอย่าลืมโอนให้กูนะไอ้สัตว์เงินนานนะกูบอกก่อนเอาเงินมาให้กูเอาเงินมาให้กูด้วยแล้วกูเข้าไปเอาไงถ้ามึงไม่ให้เงินกูอะ
อะไรนะ
เที่ยงคืนครึ่งอะกูลงไปแล้วกูดึงของหมดตัวเลยแหละ
อ่ะกดเลยนะ เปิดเลยนะเพื่อน
เปิดเลยมันไม่ได้มีอะไรมันมีไอ้มันมีนี่ให้อยู่แล้ว มันมี config ให้อยู่แล้วมันได้เป็นอะไร เวลามึงจะพิมพ์เข้าเหมืองอะกด AI นะ F8 แล้ว AI อะ
เอาไหนให้กูเปิดไหนก่อนนี่
เปิดอันไหนก็ได้มันมีมาบอกอยู่แล้วมันไม่ใช่เป็นกาชามันเป็นของที่ได้เลย
เอาเหรอ
ใช่
เอามันจะเป็นบัตรอ่ะ
ก็ต้องเข้าไปฟาร์มเองไง
บัตรอะไรเนี่ยบัตรบล็อก auto farm คือบัตรอะไร
ฟาร์มเวล3อะต้องเข้าไปเองอะมึงลองเข้าไปดูก็ได้
กูไม่เข้าใจว่ะเพื่อน มีโกมี
มันเป็นบัตรฟาร์มอะ
มึงอธิบายให้ได้ปะ
มันเป็นบัตรฟาร์มฟาร์มเวล1ฟาร์มเวล2ฟาร์มเวล3ฟาร์มเวล1อะเอาไว้แจกเออให้คนแบบให้คนในแก๊งที่แบบให้แก๊งที่ แบบแก๊งที่มันจะล่อแร่อะเออแต่ฟาร์มเวล2ก็เติมฟาร์มเวล3ก็เติมแต่ว่าฟาร์มเวล3ก็จะได้ของโหด
อ๋อ อ๋อ
มึงก็ลองเข้าไปฟาร์มดูวิธีการฟาร์มก็คือ F8 แล้วก็พิมพ์ AI
AI
เออแล้วก็ warp แต่ว่ามึงเตรียมพร้อมหน้าคอมให้ดีๆเพราะมันมีแค่10 นาที
ไปน้องพี่รอพี่ตรงนี้แป๊บนึงนะพี่ขอลองก่อนทำอะไรก่อน
ได้ครับพี่ ได้ครับได้ครับ
ไปเวล3 เลยนะเพื่อนอุ้ยมีคนไปทำอยู่ว่ะ
แล้วก็ warp เวล 3เออ ใช่
เข้าไป channel 3แล้วกันไม่มีคน
เพิ่งแก้ไอ้นี่เสร็จระบบมันไม่ได้เป็นของเราไง ก็ต้องแก้เติมมันช้า
ได้ AD ว่ะเฮียได้ AD ว่ะ
กด H เลย auto farm
กดเฮดได้เลยเหรอ
เออ
กูกลัวมันเดินนะดิ
ก็ไม่รู้ว่าลองดู
เออดีว่ะเฮียไม่ต้องอะไรเลย ดูดิอุ้ยไปเบสเว้ยไปเบส2 เมตร กูยคุ้มจัดเลยนี่ว่ะ อู้ได้เพชร2 เมตร คุยเฮียไม่คุ้มแล้วอันเนี้ย โอ้อลซิโตน5 เอดี4มึงลองกูเสกเพชร3
โอ้ยเติม15,000 30,000หลักหมื่นมันผมจะไปนั่งเสกกันทำไมให้มันเสียชื่อล่ะถูกไหมล่ะ
กูอยากโกยแบบไอ้ตรงนี้ให้หมดเลยเพื่อนเนี่ยเห็นไหมข้างหลังกูเนี่ย อุ้ยเพชรโพโตเนียมหนึ่ง มันต้องเอายาเลดบูมาหรือเปล่าครับเพื่อนยาวิ่งเร็วเอามาใช้ในเนี้ยได้ปะวิ่งแบบ
เออว่ะเออว่ะมึงมีความคิดนี่ว่ะ เออว่ะ
เห็นไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย คิดไม่ถึง
เห็นไหม
ไม่ได้ทำกันไว้ด้วยนะเนี่ย
ต้องทำนะเพื่อนต้องทำนะ
เหี้ยโหย
ชาโค
ที่คุยมาโหมึง เหี้ยมึงบอกได้อันนี้มึงโคตรดีเลยอ่ะ
กูได้ก่อสามตัว
มึงคิดได้ไงวะ เหี้ยมึงคิดได้ไงวะ
คิดได้เพื่อน
เออว่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต้องแก้แล้วโอ้โหงั้นรีนี้ก็ไม่ได้ละเดี๋ยวเพื่อนลองกินดูแล้วกันว่ามันได้ไหม
ได้
แต่กูคิดว่าน่าจะได้แล้วน่าจะไวขึ้นด้วยโอ้โหมึงฉลาดเหมือนกันนี่หว่าเรื่องเกมโกงเนี่ย
เห็นไหม กูได้พุตโตเนียม กูได้มากี่ใบวะกูได้3ใบไอ้เหี้ย กูยาว เก็บยาว
12ใบเพื่อน
ไหน12ใบก็แย่แล้ว
อันนั้นเวลสองหรือเปล่าสามใบอะ
เวล2 3ใบกูใช้มา1เหลือ2นี่ไง
เวลสามกี่ใบ
เวล3เวล3 3ใบเวล2 1ใบบล็อกโกแฟชั่นนี่คืออะไรอะ เฟฮอนคืออะไรวะเพื่อน
แป๊บนึงนะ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 
User left your channel.
เฮ้ยไปดูใกล้สวยดิ
User joined your channel.
อ๋อเพื่อนมึงยังไม่เปิดกล่องกล่องมึงต้องเปิดให้หมดก่อน ลืมไปจริงๆมันเติม10,000มันได้เยอะอยู่มันได้หลายใบอยู่
เปิดเลยนะ
ใช่
โอ้ยเฮีย บอทเวล32ใบ ไอ้เฮีย
มึงต้องให้เพื่อนมึงช่วยฟาร์มด้วย
ไม่เป็นไรหรอกกูฟาร์มคนเดียวได้ อุ้ยได้บัตรอย่างอุ้ยอันนี้ได้1 ใบ
แล้วมึงไม่แบ่งเพื่อนเลยล่ะให้เขื่อเขาไปช่วยฟาร์มดี
ไม่เป็นไรกูได้บัตรฟาร์ม auto ด้วย1ใบ2ใบ ไม่เป็นไรโอ้ อุ้ยได้กล่องสุ่มรถ อู้ได้กล่องสุ่มรถเว้ย1อัน1อัน1อัน ที่เปิดมาได้1อันมา เมื่อกี้กูเปิดกล่องพันอะเพื่อนไอ้พันไอ้กล่องพันไอ้แพ็กเกจพันอะ ไอ้แพ็คพันได้กล่องรถว่ะเพื่อน ทิ้ง
ใช่เหรอก็ไปเปิดรถไงมันอันมันได้เลยอยู่แล้วมันล็อกอยู่แล้วมันล็อกว่าให้ได้แบบนั้นอยู่แล้ว
เนี่ ย อ้าว และไอ้นี่คืออะไรอ่ะบล็อก auto fishing 30บัตรฟาร์ม auto ปลาเหรอ เพื่อน บัตรฟาร์ม auto ปลาเหรอ
ใช่ใช่ใช่มึงคงไม่ได้ใช้หรอกเอาให้น้องในแก๊งก็ได้
เก็บไว้เถอะเราค่อยใช้น้องในแก๊งอะ แล้วบล็อกอันนี้ล่ะบล็อกรูปดาวนี่เอาไว้ทำอะไร
อันไหนวะ
เนี่ยบล็อกรูปดาวเนี่ยบล็อก เนี่ยที่มันเป็นรูปดาวแรกอะเอาไว้ทำอะไรเพื่อน
ตกปลาอ๋ออันนี้เป็นอ๋อแฟชั่น ลองเปิดดูก็ได้
ใช้ได้ร้อยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไอ้ยังมีคนเติมมาฟาร์มอุ้ยได้กล่องอาวุธ3โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วเก็บยาวๆอ่ะ15,000น่ะเก็บยาวๆอ่ะ มึงดูดิ อีก5 นาทีอ่ะมึงดูกูได้ดิไวเบ3กล่องรถ1เติมมา15,000นะ ดูดิ
ใบหนึ่งใบหนึ่งใบละพันอ่ะลองคำนวณดูใบหนึ่งได้กี่บาท
ใบละ1,000โอ้โหแล้วกูได้16 ใบอ่ะเพื่อน เวล3 มานะ
นั่นแหละ ใช่หมายถึงแบบถ้าเติมแบบ
โอ้เก็บยาวๆไอ้เหี้ย
หลักพันอ่ะใบหนึ่งใบละพัน
มึงดูดิเก็บยาวๆอ่ะ กระสุน2ไวเบแดง5ไข่มุก3แล้ว โอ้โห มีอีก16 ใบ ยาวๆไปอ่ะ เออชิวอยู่นะ กันน้องอมแข็งได้ด้วยเอ้ยอม
ผมโห
เออกันน้องอม
กูต้องไปให้คนอื่นช่วย
ไม่ได้หรอก กันเนาะไอ้เฮียกูมานั่งฟาร์มชิวๆก็ได้หรอกไม่เราไม่ได้รีบอะไรอยู่เนาะคนดูเนาะ หนึ่งรอบเหมือนกาชา100 ลูกป่ะผมไม่รู้อ่ะ เฮียดีจัด มันเติมให้อีกได้ป่ะ
ตอนเที่ยงคืนไงมึงฟาร์มยังไม่หมดเลยเที่ยงคืนครึ่งอ่ะ
ไม่มึงเติมให้ทีเดียวได้ป่ะเดี๋ยวกูโอนให้ไป100,000เลย ได้ป่ะ
ก็เดี๋ยวคอย
เพื่อน100,000เอง
ก็รอเที่ยงคืนก่อนไงตอนนี้มึงโอนไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ก็มันโอนไม่ได้ก็โอนให้กูก่อนได้ไหมกูกลัวแบบ
ไม่เอา
มันจะไม่ต้องรบกวนมึงบ่อย
ไม่เอา ไม่เอาหรอก
โอ้ยเฮียแล้ว100,000จะขนาดไหนวะ
ไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย
มึงดูดิเหลืออีกตั้ง3 นาทีแล้วเหลืออีก16 ใบแค่10,000เดียวนะ กล่องแพ็คหมื่นนะนี่ เอ้ย15,000นะนี่15,000หมดเปิดหมดแล้ว มึงดูดิ45 day นี่คืออะไรวะเพื่อน
5 day ก็อะไรวะกูก็ไม่รู้อะ ดูก่อนกูก็ลืมเหมือนกัน
โอ้ยเฮียคนมา ว่าคนมาเก็บเยอะแน่นอนอะ
auto farm มั้ง auto farm
เติม1,000แม่งก็ได้มาเก็บละ
ทำอะไรมากไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันเติมมันต้องเป็นของเป็นให้เขาเห็นเลยไง
2-3 เท่า
ตามกฎมันก็เราก็ต้องทำตามกฎไม่ถึงคนเติมไงมันไม่สามารถทำอะไรแบบเดิมได้ไง
ให้ใครเห็นวะ อ๋อเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ ที่จะสื่อ เฮ้ยไอ้เขือโทรมาอย่างเร็วแหละมันเป็นนิสัยอย่างนี้เว้ยพอกูเติมกาชาปุ๊บไอ้เขือจะทักมาหากูว่าพี่อยู่ไหน มึงลองดิคนในแก๊งอ่ะไม่ต้องกูก็ได้พี่เปาก็ได้ฮัลโหลพี่อยู่ไหนครับ อย่างนั้นอ่ะจะบวชอยู่แล้วยังเอากิเลสอีกนะมึง <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งฟาร์มชิวๆได้เลยเนี่ย
ให้เขือเขามาช่วยฟาร์มดี
น้องน้องน้อง น้องครับ น้องมันคุย auto กันไม่ได้หรอ ฮัลโหลครับ
ไม่ได้ใครจะไปคุยกันเนี่ยข้างในไม่มีใครคุยกันหรอก
มีเนี่ยกูเนี่ยฮัลโหลครับฮัลโหลได้อะไรอ่ะ โหล โอ้ยเหี้ยมันกดฟาร์มแล้วมันก็เดินหนีนะ กูจะไม่ให้น้องใครเลยแบบไม่ได้เป็นห่วงนะกูไม่ไว้ไม่ใช่ว่ากูไม่ไว้ใจนะกูไว้ใจแต่ว่ากลับออกมา กูกลัวมันอยู่แถวตู้มันบอกพี่มาเอาของดี หน้าตู้แดงอะตู้แดงก็คือแบบหน้าแลนอะ แล้วมันเก็บเข้าแลน
แต่ตอนนี้มันระบบเติมมันยังช้าอยู่ก็ต้องค่อยๆปรับไปบางคนอาจจะรอช้าเพราะว่ามันก็ต้องค่อยๆปรับกันไป
ไอ้เหี้ยแค่ใบเดียวนั่นเองเก็บไม่หมดเลยมึงดูเด็กเก็บได้เก็บเอาอะเก็บรอบนึงก็ประมาณ2 วิป่ะเอ้ย3 วิป่ะเพื่อน3 ถึง 4 วิอะเนี่ยเห็นป่ะ1
ประมาณนั้น
2 3อ่ะมึงดูข้างล่างไม่ต้องกูไม่ต้องนับเลยเนี่ยเห็นป่ะ1 2 3 4 4 วิ 4 วิหน่อยๆ เห็นป่ะมันจะมีเลขนับบอกข้างล่าง เก็บ1อันอะ โอ้ยเฮียรอบเดียว ขนาดรอบเดียวนะเนี่ยโอ้ยปูตัวนี้มาออกอีกแล้ว ขอกระสุนออกไวเบแดงออกอุ้ยกระสุนออกอีกแล้ว กระสุนออกอีกแล้ว เอดีออกไม่เป็นไร อุ้ยไวเบแดงออกอีกแล้ว อุ้ยเอดีออกอีกแล้ว เพื่อน
ครับ
พูดจริงๆนะไม่ได้ปาดตอแหลนะเติมให้อีกได้ปะ
เติมอีกเท่าไหร่ เติมอีกเท่าไหร่
กูอยากให้มันครบ100,000เองอะเพื่อนได้ไหม ก็เพื่อนก็ลงเงินเข้ากับไอ้นี่ก็ได้เดี๋ยวไอ้เนี่ย45 วันไง
มึงก็ลองเติมดิเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยรอเพื่อนกันนะ
กูกว่าจะได้เงินจากทางเว็บแม่ง45 วันไอ้เหี้ยโคตรนาน
มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว YouTube เราก็อย่างนี้ต่างประเทศมันก็ไม่แปลก
ไม่ YouTube มัน ไม่ YouTube มัน27 วันนะเงินออกแต่นี่มัน 45 วันมันเวอร์ไปอ่ะ
ก็ ภายใน มันไม่ใช่แบบ45 วันเป๊ะมันคือภายใน
ก็ภายใน45 วันก็ไม่รู้ว่าวันไหนไง
ใช่มันก็เป็นปกติไงของการทำธุรกรรมต่างประเทศ
แม่งเลย
มันก็อย่างนี้แหละ
แบบเก่าทำไม่ได้แล้วด้วย
YouTube ก็เขียนว่าภายใน45 วัน
แบบเก่าก็ทำไม่ได้แล้วด้วยไอ้เหี้ย
เอาเรา มีกฎเราก็ต้องอยู่ในกฎไงอยู่ในกฎอยู่ในกรอบ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
พี่ต๊อดให้มีอะไรให้ผมช่วยฟาร์มไหมพี่
ฮะ
มีอะไรให้ผมช่วยฟาร์มไหมครับพี่
ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยไม่มีเลย
กลัวพี่เหนื่อยต้องไปนั่งขุดอะไรอย่างนั้นไง
ขุดอะไรเหรอครับ
ที่ขุดอะไรนั่นแหละให้ผมช่วยได้นะพี่
เพื่อนรอเต็ม เข้าไปทีเดียว
ทุกคนทุก
เพื่อนรอเต็ม
สวัสดีด้วยครับทุกคน
ให้มันไปช่วยกันก็ได้จกตัวมันก่อนนะให้คนไปแล้วจกตัวมันคนนึงอ่ะแล้วก็ดูอ่ะมันจะได้อ๋อนี่ไม่ได้
ได้ครับ
งั้นมึงไม่หมดหรอก
รบกวนผมขอ
เอ้ยมันนี่มาดิไอ้4ตัวบาทมันนี่ก่อน
โอ้โห
ก็พาให้หมด ถ้าหมดแล้วยังไงบอกกูเดี๋ยวกูลงมา
โอเค ไม่พี่จะให้บัตร auto farm ไปนะแล้วพวกมึงไปฟาร์มนะ
ได้ครับ
ไปฟาร์มมึงเข้า warp เป็นใช่ไหม
warp ไงครับพี่
เอกดครับพิมพ์ F8 AI แล้วก็ไปบัตรเวล3แล้วก็เลือก channel 3นะ เลขอะไรกันเลขอะไรกัน
เลข559
แล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่จกนะเดี๋ยวพี่จกนะเพราะพี่จะต้องเอาของมาให้พี่
295ครับ
เลขอะไรต่อ
270ครับ